กปุ๊บลูกน้องทำงานต่อไม่ได้ธุรกิจมันไม่ run อะไรอย่างเงี้ย
อืมเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ย
หนูเวลาหนูป่วยหรือต้องไปทำธุระเนี่ยธุรกิจหยุดชะงักเลยคือไม่มีใครดูแทน
อันนี้เขาเรียกว่าวิบากกรรมของการเป็นเจ้าของธุรกิจพี่พามาก่อนธุรกิจเรายังเล็กๆใช่ไหมรู้สึก่ว่าพอเราออกไปเที่ยวหรือป่วยไม่สบายปุ๊บธุรกิจมันไม่เดินใช่ไหมล่ะ
ใช อืม ใช่
เราดูแลฟังก์ชันอะไรในบริษัทหลักๆต้นทุนอยู่ในมือเราใช่ไหมล่ะ
ก็จัดซื้อ ใช่
จัดซื้อมีหน้าที่อะไรบ้าง
หาซัพพลายเออร์แล้วก็
หาซัพพลายเออร์
ดีลราคามา
อ่า
ดูแลของ
อ่า
อยู่ในโกดังอะไรอย่างเงี้ย
ต้นทุนรับของเข้าปะ
ต้นทุน ก็รับของเข้า
รับของเข้าใช่ไหมเราลองเหลือดูแลเองสัก3ฟังก์ชันในนี้ได้ไหม
ได้นะแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยหนูว่าหนูจะต้องดูเอง
เอ้ยถูกต้อง
อืม
เรื่องต้นทุนสินค้ากับธุรกิจรายเล็กต้องอยู่ในมือเรา
อืม
คราวนี้มันแบ่งเป็น2อัน อันแรกอ่ะสิ่งที่เราดูแลอยู่เนี่ยใช้เทคโนโลยีบางอย่างมาช่วยให้เราเบาลงกับตัวเราเองได้ไหม
อืม อืม อืม
ส่วนที่2ที่ให้ลูกน้องดูแลอยู่อ่ะลองดูซิว่ามีระบบการควบคุมเขาอย่างเช่นทำลง Google Sheet ทำลง Excel แล้วมี
อืม
report รายวันให้เราได้ไหมเพื่อควบคุมเขาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างน้อยฟังก์ชันหรือหน่วยงานเล็กๆที่อยู่ภายใต้จัดซื้อเราอ่ะยังเดินต่อได้
อ๋อ
ต้องยอมรับว่าทุกวันเราก็อายุมากขึ้นใช่ป่ะ
ใช่
เราต้องยิ่งรีบสร้างระบบตรงนี้ให้เร็วถ้ายิ่งอยู่นานยิ่งบาดเจ็บนานไม่คุ้มหรอก
จริง